เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ซี อี โอ ดาเรน เอเลส ให้สัมภาษณ์อธิบายว่า นิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ด จะต้องดำเนินการภายใต้กฎเกณฑ์ด้านผลกำไรและความยั่งยืนที่ถูกกำหนดโดยพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแม้ว่าในทางทฤษฎีทีมจะมีเงินทุนมากมายเพื่อใช้จ่ายหลังจากได้รับการเทคโอเวอร์โดยกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียแต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎอยู่ดีนะครับการตัดสินใจใดๆก็ตามที่เราจะต้องทำเป็นผลประโยชน์ระยะกลางถึงระยะยาวเสมอมันยากที่จะพูดโดยเฉพาะกับผู้เล่นบางคนแต่ผมสามารถพูดได้ว่าถ้าเราไปถึงจุดที่เราต้องการไปให้ถึงบางครั้งก็จำเป็นจะต้องแลกนักเตะของคุณเอเลสอธิบายเอ็ดดี้ ฮาวผู้จัดการทีมสาลิกาดงชี้แจงความเห็นนี้ในเวลาต่อมาโดยบอกเป็นในว่าเขาไม่ได้คาดหวังให้สโมสรขายทรัพย์สินอันมีค่าของทีมอย่างบรูโน่ กิมาไรส์หรืออเล็กซานเดอร์ อิซักแต่ก็จะต้องมีผู้เล่นบางคนที่จะถูกขายออกไปเพื่อนำเงินไปหักล้างกฎ Financial Fair Play ด้วยเหตุนี้เลยมีผู้เล่น ห้า คนที่ตกเป็นข่าวว่าจะต้องย้ายออกจากทีมไปในอนาคต คนแรกคีแรน ทริปเปียร์ นี่คือผู้เล่นคนสำคัญที่สร้าง Impact เมื่อเขาก้าวเท้าเข้ามาอยู่กับทีมเป็นครั้งแรกในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง หลังเซ็นสัญญาย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเต็มไปด้วยประสบการณ์กลายมาผู้นำในห้องแต่งตัวอย่างรวดเร็วและกลายเป็นกัปตันทีมในเวลาไม่นานจากนั้นเขาก็กลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมจบ top four ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบหลายปีจากสื่อต่างๆเปิดเผยออกมาว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังต้องการตัวเขาอย่างหนักเลยนะครับหลังจากได้คว้าตัวสองผู้เล่นท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างแฮร์รี่เคนและเอริกไดเออร์มาแล้วขณะที่ฝั่งสาลิกาดงก็ดูเหมือนว่าจะได้ตัวแทนเป็นตีโน่ริฟลาเมนโตหลังจากที่ทริปเปียร์เริ่มฟอร์มหลุดทำข้อผิดพลาดมากมายในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแต่ในทางกลับกันประสบการณ์และความเป็นผู้นำของเขาก็ยากที่จะหาใครมาทดแทนอยู่เหมือนกันซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขาอยากจะย้ายออกไปต่างแดนอีกครั้งหรือไม่หลังจากกลับมาด้วยหนึ่งเหตุผลคือการคิดถึงบ้านเกิดเราต้องรอดูกันไปยาวๆคนที่สองคัลลั่ม วิลสันเครกโฮปนักข่าวทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของ Daily Mail สื่อยักษ์ใหญ่อังกฤษรายงานว่านิวคาสเซิลได้ปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวจากแอตเลติโกมาดริดและในเวลาต่อมาเอซีมิลานก็ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวคัลลั่ม วิลสันแบบถาวรหลังจากนั้นฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวเจ้าดังก็ได้รายงานว่าทางตราหมีหันหางเสือไปยังมอยเซคีนศูนย์หน้าจากยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยแม้ว่าวิลสันจะทำไปแล้วเจ็ดประตูในลีกฤดูกาลนี้เป็นตัวแทนที่ดีของอเล็กซานเดอร์อิซักได้อย่างยอดเยี่ยมและไว้วางใจได้เสมอแต่ด้วยอาการบาดเจ็บของเขาทำให้ตัวเองก็ไม่สามารถยืนระยะเป็นตัวจริงให้กับทีมได้สักทีการขายนักเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีออกไปอาจจะเป็นการวางแผนที่ดีด้วยปัจจัยอะไรหลายอย่างก่อนจะไปเสริมทัพเมื่อพร้อมเรื่องกฎการเงินในอนาคตต่อไป คนที่สาม มิเกล อัลมิร่อน ผู้สื่อข่าวเบน เจคอบได้เปิดเผยว่านิวคาสเซิลนั้นได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับทางอัลชาบับในซาอุดิโปรลีกแล้วสำหรับการย้ายทีมของมิเกล อัลมิร่อนคล้ายคลึงกับการย้ายทีมของอแลงแซงแม็กซิแมงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะครับหากนักเตะจากอเมริกาใต้จะเลือกย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกเพื่อไปอยู่ในลีกตะวันออกกลางที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้เรื่องน่าสนใจเล็กน้อยของดีลนี้ที่ยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อยู่ตรงที่อัลชาบับไม่ได้มีเจ้าของเป็นกลุ่มทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบียหรือ พี ไอ เอฟ ไม่เหมือนกับทางอัลอาลีซึ่งมีกลุ่มทุนเดียวกันกับนิวคาสเซิลและได้ตัวแม็กซิแมงไป คนที่สี่ จามาล ลาสเซล หนึ่งในนักเตะยุคตกต่ำของนิวคาสเซิลและอยู่มาก่อนที่กลุ่มทุนซาอุจะเข้ามาเทคโอเวอร์จากที่เคยเป็นบ่อน้ำมันแต่เขากลับพัฒนาได้ดีในฤดูกาลนี้และทำหน้าที่แทนสเวนบอตมันได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่เซนเตอร์ตัวจริงนั้นเจ็บไปเขามีส่วนช่วยให้ทีมทำผลงานได้ดีและเอาชนะทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงอาร์เซนอลเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แน่นอนว่าเขาไม่ได้กลายเป็นตัวหลักและกัปตันทีมของนิวคาสเซิลอีกต่อไปแล้วแต่อย่างน้อยเจ้าตัวก็พิสูจน์ได้ว่าเขาเองก็มีความสามารถพอกับสโมสรใดก็ตามที่สนใจดึงเขาไปร่วมทัพรายงานจากตุรกีอ้างว่าแม็กพายส์ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากเบซิกตัสยักษ์ใหญ่ในซูเปอร์ลีกตุรกีสัญญาของเขากับนิวคาสเซิลจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทางนิวคาสเซิลอยากได้เม็ดเงินในการขายเขาตลาดหน้าหนาวถือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ คนที่ห้า โชเอลินตัน นักเตะชาวบราซิเลียนซึ่งเป็นกำลังสำคัญในแท็กติกของเอ็ดดี้ ฮาวจากที่ไม่ประสบความสำเร็จเอาเสียเลยนะครับในตำแหน่งกองหน้าแต่กลับกลายเป็นว่าเขาทำผลงานได้ดีแบบสุดขีดในตำแหน่งกองกลางซะอย่างนั้นมีรายงานว่าโชเอลินตันกำลังเดินทางไปบาร์เซโลนาแต่เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งทำให้คนคาดการณ์ว่าเขาอาจจะต้องพักยาวไปจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลเลยทีเดียวแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันว่าเขาจะถูกขายออกไปในเดือนมกราคมแต่อนาคตระยะยาวของเขาที่เซนต์เจมส์พาร์คยังคงเป็นคำถามท่ามกลางการรายงานว่าการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ก็หยุดชะงักโชเอลินตันได้กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลสาลิกาดงแต่ในซีซั่นหน้าจะเป็นปีสุดท้ายของเขาสำหรับสัญญานี้ฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้นะครับที่เขาอาจจะถูกขายออกไปไม่ว่าจะตอนนี้หรือช่วงซัมเมอร์แทนที่จะต้องปล่อยไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์